ผมข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ตอนที่ 2 ความฝันที่ผมจะทำให้เป็นจริง สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV โชคชะตาของโชโนะจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ขอโทษทีนะ ที่เข้าใจผิดว่านายคือคนโรคจิต ไม่เป็นไรครับ แผนของฉันที่จะเปิดตัวเป็นสาวที่เรียบร้อย หมดกันที่สร้างมากับมือ หรือบางทีฉันต้องทุบหัวนายจนความจำเสื่อมดีนะ นี่ในหัวเธอมีแต่ความรุนแรงงั้นเหรอ ฮะ อย่าเรียกฉันแบบนี้นะ อ่ะ ขอโทษครับ ที่บ้านของฉันน่ะ เปิดโรงฝึกยูโด เพราะงั้นฉันเลยเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ แต่เป็นที่เกรงกลัวในหมู่ผู้ชายแทน ฉันก็เลยอยากเปลี่ยนลุคตัวเองให้เป็นสาวเรียบร้อยสุขุม เพราะงั้นฉันขอร้องแล้วนะ อย่าบอกใครเรื่องนี้นะได้โปรด นี่คือความฝันจริงเหรือเนี่ย ทำไมผมตื่นเต้นขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ละ อะไรเหรอ เท่าที่ผมจำได้ ดูเหมือนเธอจะพยายามมากจนเกินไปนะ เอ๊ะ เธอหมายความว่าไง อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร บ้าเอ้ย ลืมไป นี่เพิ่งวันที่2ของการเรียนเองนี่นา แล้วเราจะไปรู้จักเธอได้ยังไง โชโนะคิดในใจ นั่นสินะ เพิ่งเจอกันเธอก็มองฉันออกแล้วหรือนี่ แว่นปลอมนี่มันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวนึกของปลอมเหรอ ยังไงก็ตาม มันไม่สำคัญละ นายรู้ความลับของฉัน เพราะงั้นนายต้องรับผิดชอบด้วยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอน่ารักยิ่งกว่าเดิมอีก ได้รู้ความลับของเธอ เหมือนฝันที่เป็นจริงเลยแฮะ เอ๊ะ ใช่แล้ว นี่มันความฝันนี่นะ ฮะ อ๋อ ฝันกำลังดีอยู่แท้ๆ ถ้าวันนั้นผมหยุดรถเมล์ให้เธอ ชีวิตผมจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะ เอ๊ะ พอเราอ่านมังงะเรื่องนี้ เลยเก็บไปฝันเป็นจริงเป็นจังเลย มังงะเรื่องนี้ ผมเสิร์ชแล้ว แต่หาทั้งผู้แต่งและผู้จำหน่ายไม่เจอเลย มันแปลกๆแฮะ แถมผมก็รู้สึกถึงพลังงานประหลาดมาจากหนังสือเล่มนี้ เอาวะ ลองหลับดูสักตั้ง เผื่อฝันอีกครั้ง1 ชั่วโมงผ่านไป โชโนะก็ยังหลับไม่ลง ทำไมไม่หลับสักทีฟ้า กล้ามากนะโชโนะคุงมาหลับในคาบ ออกมาทำโจทย์ข้อนี้เลยละกัน ครับ โอ้ ผมกลับมาในความฝันอีกแล้ว วันที่ 10 เมษา แสดงว่าผมฝันต่อจากครั้งที่แล้วสินะ พลังของมังงะเล่มนั้นเป็นของจริง ผมอาจจะคิดไปเอง แต่เมื่อผมนำมังงะไปไว้ใต้หมอน มันทำให้ผมฝันเมื่อ 5 ปีที่แล้ว มันไม่ใช่ย้อนเวลาธรรมดาธรรมดา มันคือย้อนเวลาในความฝัน แต่ฝันนี้เหมือนจริงมาก บางทีผมควรจะใช้โอกาสเนี้ยเพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเอง แต่ก่อนไม่ว่าจะความรัก การเรียนหรืองานอดิเรก ผมจะต้องหาข้ออ้างต่างๆนานา เพื่อไม่ต้องจริงจังกับมัน ผมคิดว่าตัวเองอายุยังน้อย แต่ในตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมคิดผิด ครั้งนี้แหละผมจะแก้ไขมัน อะไรที่ผมไม่เคยทำผมจะทำมันให้หมด แล้วความมั่นใจในตัวผมเองก็จะเพิ่มขึ้น เพราะงั้นผมต้องคิดซะว่าความฝันเนี่ยคือเรื่องจริง เอาล่ะนักเรียนวันนี้พอแค่นี้นะ แต่ผมลืมอะไรไปอย่าง ผมไม่มีเพื่อนคบนี่นา นี่โชโนะคงนายว่างหรือเปล่า ผมรู้จักเธอด้วยเหรอครับ ตะบอง เราเพิ่งเจอกันเองนะ เมื่อวานไง เฮ้ย นี่คุณอาซากุระเหรอ มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอยะ หลังจากฉันได้ยินนายพูด แทนที่ฉันจะฝืนตัวเอง ลองอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างจะดีกว่า ไม่น่าเชื่อ แค่คำพูดของเราจะทำให้เธอเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ คิดว่าฉันแต่งเกินไปไหม ไม่เลย เธอน่ารักมาก ดีใจจัง แต่นายไม่ได้บอกใครเรื่องเมื่อวานใช่ไหม แน่นอนครับ ผมสัญญาไว้แล้วนี่ วู้ ดีมาก งั้นตามฉันมาหน่อยนะ ทางนี้ทางนี้ นี่มันห้องเก็บเอกสารนี่นา จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ โชโนะเลยจินตนาการขึ้นมา ขอบใจนะที่เก็บเป็นความลับ ล็อกห้องสิ เดี๋ยวฉันจะให้รางวัล ไม่ไอโชโนะนายจะคิดลามกแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค โชโนะคุง ยกกล่องนี้ให้ฉันหน่อยนะ เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นผม นี่มันเป็นงานของหัวหน้าห้องน่ะ แต่ฉันยกคนเดียวไม่ไหวหรอก ถ้ามีคนเห็นสาวอ่อนแออย่างฉันยกกล่องใหญ่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเปลี่ยนชื่อฉันเป็นสาวบึกบึนแทนนะสิ เขาก็ไม่ได้พูดผิดกันนะครับ เธอเล่นทุ่มผมลอยไปหลังรถเลย <sighs> นายว่ายังไงนะ ผมไม่ได้พูดเลยครับ หยุดเถอะคุณอาซากุระ ถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้ซะสิ เพราะเป็นความฝัน โชโนะเลยไม่รู้สึกเจ็บ แต่ว่า ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือ ผมเห็นเต็มตาเลยครับ ฮะ เดี๋ยวแขนผมบิดแปลกๆแล้ว แล้วนั่นเสียอะไรอ่ะ กระดูกผมจะหลุดแล้ว หยุด ถ้านายบอกคนอื่น นายจะโดนหนักกว่านี้รู้ไว้ซะ ถามจริงเหอะ ใครเลือกเธอให้เป็นหัวหน้าห้องเนี่ย ฉันคิดว่าถ้าฉันเป็นหัวหน้าห้อง คนก็จะมองว่าฉันเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียนไง ทำไมเธอถึงสนใจมุมมองของคนอื่นกัน เพราะอะไรน่ะเหรอ ยังจำได้ไหมว่าที่บ้านฉันเปิดโรงฝึกยูโด แล้วโรงฝึกฉันน่ะมีชื่อเสียงมากเลย คุณพ่อของฉันเลยบังคับให้ฉันฝึกยูโด เพื่อป้องกันตนเอง ตอนม.ต้น ฉันโดนบังคับให้เข้าร่วมชมรมยูโด ฉันปฏิเสธแล้วแต่พวกเขาไม่ฟัง เราเลยตกลงกันว่า ถ้าฉันประลองยูโดกับพวกเขาแล้วแพ้ ฉันจะยอมเข้าชมรม สุดท้ายฉันก็จัดการล้มทุกคนได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เรียกฉันว่า ราชายูโด นายเข้าใจใช่ไหม ความรู้สึกของสาวน้อยที่ทุกคนขนานนามให้ว่าราชายูโด เพราะงั้นฉันจึงตัดสินใจมาเรียนไกลบ้าน เริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมไม่คิดเลยว่าเหตุผลของเธอจะน่าเห็นใจขนาดนี้ ในตอนนั้นเธอยังคงใส่แว่นย้อมผมดำจนกระทั่งจบการศึกษา เรื่องของฉันพอได้แล้ว แล้วนายล่ะโชโนะคุง ตอนม.ต้นนายเป็นแบบไหน มันธรรมดามากครับ ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ <laughs> งั้นเหรอ แต่ยังไงซะ ฉันก็สนใจโชโนะคุงในตอนนี้มากกว่า เอ๊ะ ในตอนนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงตะโกน เฮ้ย อย่าขี้ขลาดสิวะ ฮ่าฮ่าฮ่าสไตร์พวกนักเลงปี3นี่ เรารีบไปกันเถอะครับคุณอาซากุระ เดี๋ยวก่อน เด็กไม่ดี คุณพ่อคุณแม่ไม่สั่งสอนเหรอจ๊ะ ว่าให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าโรงฝึก จะถอดดีๆ หรือถอดด้วยน้ำตาฮึ อ๋อ เดี๋ยวก่อนคุณอาซากุระ ไหนบอกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไง ไปลืมตัว มีปัญหาเหรอครับน้องปีหนึ่ง ถ้ายังไงน้องลองคุกเข่าแล้วช่วยถอดให้พี่แทนดีไหมครับ ตลกจังนะ ตลกแบบนี้ศพไม่สวยสักคนนะรู้ไหม ชิปเป่งแล้วมีทางเดียวละหนีกันเถอะครับ เฮ้ยไอเด็กนี่ อยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวโชโนะคุงว้าย คุณอาซากุระ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ เราลากเธอมาลำบากจนได้ นี่มันก็ไม่ต่างอะไรจากอดีต ไหนว่าเราจะทำให้ดีกว่าเดิมไง ขนาดคุณอาซากุระยังตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ผมก็ต้องตั้งใจเหมือนกัน ว่าไงเด็กๆ วิ่งต่อไม่ไหวแล้วเหรอจ๊ะ พวกนายจะต้องชดใช้ที่ทำให้พวกเราเสียเวลาพักเที่ยงอันมีค่าไป เดี๋ยวผมจัดการเจ้าพวกนี้เองครับ คุณอาซากุระไปเรียกคุณครูมาเถอะ แต่ว่านะโชโนะคุง ตัวนายสั่นยิ่งกว่าร่างทรงเลยนะ ไม่เป็นไรไดโจบุ ครับผม คิดไปก็เท่านั้น เราต้องทำมันได้ จะทำอะไรหนู เดี๋ยวพี่เอาไม้กวาดเนี่ย กวาดหน้าเองลงถังขยะซะเลย ไม่ต้องถึงมือรุ่นพี่หรอกครับ ย่า ไอ้ เป็นไงครับรุ่นพี่ พอใจไหมครับ ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวผมจัดต่อให้ เอ้ยไอเด็กนี่มันบ้าว่ะ โอ้ไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ทายาแดง แล้วอย่าแกะแผลล่ะ เดี๋ยวมีแผลเป็น เดี๋ยวก่อนค่ะรุ่นพี่ ถ้ารุ่นพี่อยากเล่นสนุกในโรงฝึก หนูขอเสนอสิ่งที่สนุกกว่าเบสบอลนะคะ เขาเรียกกันว่ายูโด เดี๋ยวหนูจะสอนให้เอง ดูแล้วจำนำไปปฏิบัตินะคะ ย่า อาแม่จ๋าช่วยด้วย รู้สึกดีจัง ไม่กลัวคนจะให้ฉายาแปลกๆเหมือนตอนม.ต้นเหรอครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกนั้นไม่กล้าไปบอกคนอื่นหรอกว่าโดนผู้หญิงจัดการ แต่ฉันเป็นห่วงเธอมากกว่า ฉันเป็นคนหาเรื่องพวกนั้นเองแท้ๆ แต่นายยังมาปกป้องฉัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พอคิดว่าเธอมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขาผมก็ขยับไปเอง โอ้โว้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผม ไม่เท่าไหร่ ถึงผมจะไม่รู้สึกเจ็บ แต่ร่างกายดูจะไม่ไหวแฮะ <laughs> มานี่ เอาหัวมาหนุนตักฉัน เธอนั่นแหละ คือเหตุผลที่ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะงั้นฉันขอบคุณมากนะ บังเอิญจังนะครับ ผมก็อยากจะพูดแบบนั้นอยู่พอดี นี่มัน หรือเราจะรู้สึกกับอาสะ เฮ้ย มาตื่นอะไรตอนนี้วะเนี่ยกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ตราบใดที่เรายังมีมังงะเล่มนี้เราจะฝันตอนไหนก็ได้ อยากให้ถึงคืนนี้เร็วๆจัง แต่เราไม่คิดเลยนะ ว่าเรายังคงคิดถึงเธอขนาดผ่านมาหลายปีแล้ว เฮ้ยใจเย็นไว้โชโนะนี่มันแค่ฝันแค่ฝันนะเฮ้ย ใช่แล้ว คุณอาซากุระคนนั้น มีตัวตนอยู่แค่ในความฝันของผม ฝันเหมือนจริงจังเลยเหมือนซะจนกว่าจะรู้ตัวก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ใจฉันนี่เต้นตึกตักนึกว่ามีคนรู้ความลับเขาจริงๆซะแล้วสโตมุโชโนะคุง เราไม่เคยคุยกันแต่ทำไมเขาถึงมาอยู่ในความฝันเรากันนะ อาซากุระอากิฮะอายุ 21 ปี งานอดิเรกไม่มีประสบการณ์ด้านความรักไม่มีอดีตตัวแทนชมรมยูโดมัธยมต้น ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไรไว้มาดูกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ